คนคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ ที่ไม่ได้คุยห่างๆกันไปนานนะคะ ตอนนี้เขานะคะมีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างไหมอ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ ความรู้สึกของคนคนนั้นกันนะคะ ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะอ่าวันนี้ก็มากันในคลิปแบบแรนดอมอีกแล้วนะคะ เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ เขามีความคิดถึงคุณไหมอ่า แม่หมอขอห้าใบนะคะ The Magician ค่ะ โอ้โห อันนี้นี่คือแบบว่าไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะ เขานะคะมีความคิดถึงคุณค่ะ แล้วเขานะคะอาจจะพยายามทำทุกวิถีทางนะเพื่อให้ได้มาพบกับคุณด้วยนะคะ เขายังมีความที่แบบว่าไม่เคยลืมคุณเลยนะ มีความเสียดายความสัมพันธ์ด้วย คุณทั้งสองคนนะคะทะเลาะอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้มีการไม่พูดไม่จาอะไรกันแบบนี้หรือเปล่า เขารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของเรามันต้องเป็นอย่างเงี้ยหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ พวกคุณมีความเป็นคู่กันนะ เขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ ไม่ลืมคุณไม่ลืมวันเวลาเก่าๆยังรักคุณอยู่นะคะ ก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าคนกองนี้นะคะ คนคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะ และไม่ได้คุยกันนานนะคะ เขามีความคิดถึงคุณค่ะอ่าเดี๋ยวนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์มีอิทธิพลนะคะ ต่อชาวแรนดอมนี้นะ ตอนนี้แม่หมอมีช่อง YouTube นะคะ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะ เพิ่งจะเปิดนะคะ ยังไม่ค่อยลงคลิปอะไรเลย ถ้ามีคนมาติดตามเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะทยอยลงคลิปนะ คลิปอาจมีความละเอียดขึ้น แล้วก็มีความยาวเวลาของเวลาขึ้นนะคะ มีชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีตุล และชาวราศีเอ่อธนูนะคะ มีธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟนะคะ โอเคทีนี้นะคะ แม่หมอขอดูข้อความของเขาหน่อยนะคะ ว่าเขามีอะไรนะคะ อยากจะบอกกับคุณนะ ข้อความของเขานะคะ แม่หมอขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ แม่หมอก็ขอสักห้าใบนะคะห้าข้อความนะ แมสเสจจากเขาถึงคุณนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะ ข้อความแรกนะคะ อย่าทำเฉยชากับฉันเลย อ่า นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเห็นไหมที่แม่หมอบอกว่าเขารู้สึกคิดถึงแล้วก็เสียใจอยู่นะ เออ ยังคงตราตรึงในใจนะคะ เขายังคงเก็บความทรงจำดีๆของคุณอยู่นะ มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด อ่า เข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า ความเฉยชาของเธอทำให้ฉันเจ็บเห็นไหม เขามีความ เออ คิดถึงคุณแล้วก็มีนี่ไง คิดถึงวันเก่าๆนี่ไง เนี่ยเขามีความคิดถึงคุณจริงๆนะแล้วก็เสียดาย เออไม่รู้ว่าคุณนะคะ มีความไม่เข้าใจหรือทะเลาะอะไรกันอยู่นะ รีบไปปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับแรนดอมนี้มากันแบบสั้นๆ แบบกระชับนะคะ ก็ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวอยากจะสมัครรายเดือนก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตาม YouTube ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ